สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์โฆษณา เค เอฟ ซี X BAMBAM เราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ
순진한 표정 무해한 얼굴 뒤엔 욕망 가득한데 It's our time, a beautiful distraction. It's our and it's
สอง original มาเจอกัน รับเลย photocard สุดพิเศษจากแบมแบม สั่งแบมแบมบ็อกซ์ผ่านแอป เค เอฟ ซี แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
ส่วนผสมทางการตลาด สี่ พี Product Price Place Promotion Product เค เอฟ ซี เน้นการขายไก่ทอดเป็นหลัก ซึ่งมีเมนูหลากหลาย เช่น ไก่ทอดแบบต้นตำรับ ไก่ทอดกรอบ ไก่เผ็ด เมนูข้างเคียง เฟรนช์ฟราย ข้าว สลัด และเครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงเมนูตามฤดูกาล Price เค เอฟ ซี ตั้งราคาให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าในแต่ละตลาด โดยพิจารณาความคุ้มค่าและราคาในการแข่งขัน มีทั้งเมนูที่เหมาะสำหรับการทานคนเดียวและชุดครอบครัว Place เค เอฟ ซี มีสาขาหลากหลายพื้นที่ ทั้งในห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า ถนนหลัก หรือแม้แต่บริการขนส่งผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ โปรโมชั่น เค เอฟ ซี ใช้กลยุทธ์โปรโมชั่นที่หลากหลาย เช่น การลดราคา การทำชุดโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง การจัดกิจกรรมหรือแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับเทศกาล รวมถึงการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์และออฟไลน์ และยังมีสิทธิพิเศษซื้อเซ็ตของแบมแบมแถมโฟโต้การ์ดแบมแบมสุดพิเศษ กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล หนึ่ง การใช้โซเชียลมีเดีย เค เอฟ ซี ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม และ ติ๊กต็อก เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบรนด์ และโปรโมทเมนูใหม่ๆ รวมถึงการสร้างคอนเทนต์ที่มีความสนุกสนาน หรือมีส่วนร่วมจากผู้บริโภค เช่น การจัดแคมเปญท้าให้ลูกค้าแชร์ภาพและประสบการณ์ในการทาน เค เอฟ ซี สอง การทำแคมเปญออนไลน์และโฆษณาดิจิทัล เค เอฟ ซี ใช้โฆษณาผ่าน Google Ads และ Social Media Ads เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าตามพฤติกรรมการใช้งานออนไลน์ เช่น การโฆษณาโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเทศกาล หรือการเปิดตัวเมนูใหม่ สาม บริการส่งอาหารออนไลน์ เค เอฟ ซี ได้ร่วมมือกับแพลตฟอร์มส่งอาหารออนไลน์อย่างเช่น GrabFood ไลน์ แมน และ Foodpanda เพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายในการรับประทานอาหารที่บ้าน สี่ การพัฒนาแอปพลิเคชัน เค เอฟ ซี มีแอปพลิเคชันของตัวเองที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถสั่งอาหารล่วงหน้า จ่ายเงินผ่านแอป และใช้คูปองหรือโปรโมชั่นต่างๆ ที่มีให้ในแอปพลิเคชัน รวมถึงการสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลหรือส่วนลด ห้า การใช้อินฟลูเอนเซอร์ การโปรโมทเมนูใหม่ๆ หรือแคมเปญพิเศษ โดยการทำงานร่วมกับผู้มีอิทธิพลในวงการอาหาร หรือความบันเทิง เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายและเพิ่มความน่าเชื่อถือของแบรนด์ หก การสร้างประสบการณ์ที่มีส่วนร่วม เค เอฟ ซี มักใช้กิจกรรมออนไลน์ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วม เช่น การสร้างแฮชแท็กที่สนุกสนานบนโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมและแชร์ประสบการณ์ในการทาน เค เอฟ ซี เจ็ด การปรับแต่งประสบการณ์ลูกค้าผ่านข้อมูล เค เอฟ ซี ใช้ข้อมูลจากพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าเพื่อปรับแต่งข้อเสนอ และโปรโมชั่นที่ตรงกับความสนใจของลูกค้าแต่ละกลุ่ม โดยการวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งานบนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เพื่อพัฒนาแคมเปญที่มีประสิทธิภาพสูงสุด Key Message หนึ่ง รสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์ เค เอฟ ซี ต้องการสื่อสารถึงความอร่อยของเมนูไก่ทอดสูตรพิเศษที่เต็มไปด้วยรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมีแบมแบมมาสร้างการรับรู้และเชื่อมโยง ความอร่อยของอาหารกับลักษณะทันสมัยและน่าสนใจ สอง ความเป็นตัวเองและความสนุกของแบมแบมมีความเป็นบุคลิกที่สดใส ซึ่งสะท้อนถึงการรับประทาน เค เอฟ ซี เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ไม่เพียงแต่ไปด้วยความอร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยความสนุกสนานในการทาน สาม เชื่อมโยงจากกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ การใช้แบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์จะช่วยให้ทำให้ เค เอฟ ซี ถึงกลุ่มเป้าหมายของวัยรุ่น ที่มองหาความสดใหม่และทันสมัย โดยแบมแบมเป็นตัวแทนของสไตล์และความสนุกสนานที่ตรงกับกลุ่มนี้ สี่ การสร้างความเชื่อมั่นในแบรนด์ แบมแบมมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง และเป็นคนที่รู้จักในวงการที่กว้าง ซึ่งจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ เค เอฟ ซี ในการรองรับคุณภาพความอร่อยของผลิตภัณฑ์ในอนาคต วัตถุประสงค์ทางการตลาด หนึ่ง การสร้างแบรนด์ เค เอฟ ซี มุ่งมั่นที่จะรักษาภาพลักษณ์ที่ดีและโดดเด่นในตลาดฟาสต์ฟู้ด โดยการเน้นที่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น การใช้สูตรเฉพาะในการทำไก่ทอด สอง การขยายตลาด เค เอฟ ซี มักจะมองหาการขยายสาขา และการเข้าถึงตลาดใหม่ ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มฐานลูกค้าและสร้างการเติบโตในระยะยาว สาม การเพิ่มยอดขาย ด้วยการนำเสนอโปรโมชั่นและเมนูใหม่ๆ เค เอฟ ซี จะมุ่งเน้นเพิ่มความหลากหลายและความน่าสนใจของเมนู รวมถึงการใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัล และการร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อดึงดูดลูกค้า สี่ การพัฒนาประสบการณ์ลูกค้า เค เอฟ ซี ให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีในการบริการลูกค้า ทั้งในร้านและออนไลน์ เช่น การให้บริการที่รวดเร็วและสะดวกสบายผ่านแอปพลิเคชันและช่องทางต่างๆ ห้า การรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านโปรแกรมสะสมแต้มและสิทธิพิเศษต่างๆ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ